สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ6สัญญาณเตือนโรคไตนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไตเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญมากๆในร่างกายของเรานะครับไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปปัสสาวะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลเกลือต่างๆนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวช่วยในการสร้างฮอร์โมนต่างๆอีกด้วยนะครับถ้าเราเกิดโรคไตขึ้นมาแล้วเราไม่ทราบนะครับรักษาได้ไม่ทันท่วงทีเนี่ยไตของเราก็อาจจะเสียไปแล้วก็เสื่อมไปนะครับส่งผลเสียต่อร่างกายต่างๆมากมายนะครับดังนั้นครับการสังเกตสัญญาณหรือว่าอาการเตือนโรคไตเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับ6สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคไตไตเสื่อมแล้วก็ไตวายแล้วก็ได้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าไอ้6สัญญาณนี้มีอะไรกันบ้างครับ สัญญาณที่1ขาบวมนะครับไตมีหน้าที่ในการขับของเสียในรูปปัสสาวะนะครับนั่นก็คือรูปแบบน้ำออกจากร่างกายนั่นเองครับถ้าไตเนี่ยทำหน้าที่ผิดปกติไปเสื่อมไปนะครับก็จะทำให้ไตเนี่ยขับน้ำได้น้อยลงนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้ร่างกายบวมขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับใครที่มีขาบวมนะครับบวมทั้งสองข้างนะครับแล้วก็บวมขึ้นมายันถึงหน้าแข้งนะครับแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยลองกดที่หน้าแข้งของเราดูครับถ้าบุ๋มลงไปแสดงว่าอันนี้เริ่มบวมและอาจจะเป็นโรคไตแล้วก็ได้นะครับถ้าเรายังปล่อยทิ้งไว้นะครับร่างกายของเราก็จะบวมมากขึ้นหน้าบวมตาบวมจนไปถึงทำให้น้ำท่วมปอดได้เลยทีเดียวครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าถ้าใครมีอาการขาบวมให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับสัญญาณที่2ปวดหลังนะครับหลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามหมอหมีนะครับว่าอาการปวดหลังของตนเองเนี่ยจะเป็นโรคไตหรือเปล่านะครับหมอหมีต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า 80% ของอาการปวดหลังนะครับเกิดจากกล้ามเนื้อหลังของเราอักเสบนะครับอาจจะเกิดจากการที่เราอาจจะไปยกของหนักก็ได้นะครับหรือว่าออกกำลังกายผิดท่านะครับทำให้กล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ปวดหลังขึ้นมานั่นเองครับแต่สำหรับโรคไตก็จะมีอาการปวดหลังแบบเฉพาะนะครับซึ่งอาการปวดหลังของการเป็นโรคไตนะครับก็คือจะมีอาการปวดมากนะครับจู่ๆปวดมากแล้วก็ปวดเฉียบพลันขึ้นมาครับแล้วก็อาการปวดจะร้าวไปที่หน้าขาของเรานะครับลองสังเกตอาการตนเองดูใครที่ปวดหลังแบบเฉียบพลันและปวดมากนะครับแล้วก็ร้าวไปที่หน้าขาอันเนี้ยให้คิดถึงไว้เลยครับว่าคุณอาจจะเป็นนิ่วในไตแล้วก็ได้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่ามันเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นไตก็มาพบแพทย์ก่อนได้เลยครับเพื่อทำการตรวจแล้วก็วินิจฉัยต่อไปครับต่อมาสัญญาณที่3ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ ใครที่ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดหรือว่าปัสสาวะออกมาเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับให้สงสัยไว้เลยครับว่าอันนี้อาจจะเป็นโรคไตแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วในไตนะครับไอ้ตัวนิ่วเนี่ยครับมันก็จะไปขูดบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆในไตในท่อไตของเรานะครับทำให้มันมีเลือดออกมาก็ทำให้ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนั่นเองครับหรืออาจจะเกิดจากการที่ตัวกรวยไตอักเสบนะครับหรือว่าไตของเราอักเสบก็จะทำให้มีปัสสาวะเป็นเลือดหรือว่าปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อได้นะครับดังนั้นให้รีบไปพบแพทย์เลยนะครับสำหรับใครที่ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะครับอย่ารีรอนะครับเพราะอาจจะทำให้ไตของคุณเนี่ยเสื่อมเรื้อรังก็ได้ครับต่อมาสัญญาณที่4นะครับความดันโลหิตสูงนะครับความดันโลหิตสูงเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าไตของคุณเนี่ยอาจจะเสื่อมแล้วก็ได้นะครับเมื่อไตเสื่อมลงนะครับก็จะทำให้เส้นเลือดในไตเนี่ยตีบแคบลงครับเมื่อตีบแคบลงเลือดต่างๆที่จะมาเลี้ยงที่ไตเนี่ยก็จะเข้าได้ยากมากขึ้นทำให้ความดันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับและถ้าไม่รีบไปรักษานะครับก็จะส่งผลทำให้ไตของเราเสื่อมลงเรื่อยๆครับบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับเห็นความดันโลหิตตัวเองสูงก็ละเลยนะครับไม่ยอมรักษานะครับทำให้รู้ตัวอีกทีเนี่ยอาจจะต้องฟอกไตแล้วก็ได้ครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรีบรักษานะครับไม่งั้นคุณอาจจะต้องฟอกไตในอนาคตก็ได้ครับสัญญาณที่ 5 ปัสสาวะเป็นฟองนะครับการที่เราปัสสาวะออกมาเป็นฟองเยอะๆนะครับเป็นสัญญาณหนึ่งของโรคไตเช่นกันนะครับเมื่อไตของเราเสื่อมลงนะครับก็จะทำให้ไตไม่สามารถที่จะกรองพวกโปรตีนหรือว่าไข่ขาวได้นะครับก็จะส่งผลทำให้โปรตีนเนี่ยรั่วออกมาทางปัสสาวะของเราทำให้ปัสสาวะของเราเป็นฟองมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับใครที่ปัสสาวะออกมาเป็นฟองเยอะๆนะครับเสร็จแล้วกดน้ำลงไปครับกดน้ำที่1ก็แล้วน้ำที่2ก็แล้วฟองก็ยังไม่หายนี่ให้สงสัยได้เลยครับว่าคุณอาจจะมีโปรตีนรั่วออกมาแล้วก็ได้นะครับนอกจากปัสสาวะเป็นฟองแล้วอาจจะมีอาการตัวบวมหน้าบวมก็ได้นะครับดังนั้นถ้าไม่มั่นใจก็รีบปรึกษาแพทย์ก่อนได้เลยครับต่อมาสัญญาณที่6ครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายนะครับถ้าไตของเราทำงานได้ไม่ดีก็จะทำให้ของเสียต่างๆเนี่ยคั่งในร่างกายนะครับพอของเสียคั่งก็จะขึ้นไปที่สมองของเรานะครับทำให้เรามึนศีรษะนะครับแล้วก็ทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนครับใครนะครับที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากๆโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับกินยาก็แล้วนะครับทำอะไรก็แล้วอาการคลื่นไส้ก็ยังไม่ดีขึ้นแนะนำว่าให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจดูนะครับว่าไตของคุณเสื่อมหรือเปล่าจะได้ทำการรักษาต่อไปครับและนี่คือทั้งหมด 6 สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคไตแล้วก็ได้นะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้6สัญญาณนี้มีอะไรบ้างครับสัญญาณที่1นะครับขาบวมสัญญาณที่2ปวดหลังสัญญาณที่3ปัสสาวะเป็นเลือดสัญญาณที่4ความดันโลหิตสูงสัญญาณที่5ปัสสาวะเป็นฟองและสัญญาณที่6คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากนะครับ ลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูครับ ใครที่มีอาการอย่างน้อย1อย่างนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์นะครับ คุณอาจจะเป็นโรคไตแล้วก็ได้ครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ พิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย